หลอกลวงกันทั้ง
สวัสดีครับ นี่มาอัดเอาไอ้หนึ่งไอ้เลิฟเงินครับ ทีมหนึ่งน้ำเงินอะที่หนึ่งของทีมเงินนะครับ เดี๋ยวเช็คข้อมูลมัน นี่ ไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวเอา
มาก
ไอ ดีตัวละครให้ไว้ใต้คลิป แทนหานี่ นี่ไอ้เหี้ยนะ นี่ไง โอ้โห ยิงมาได้ไงวะ ดูดูโอ้โหเล็ง เล็งเลย เล็งเลย แหม
เล็กจะจ๋าเลย
เล็งชัดเลย หนูอูทีละคน
เห็นเลยอะ
เอ้ย เดี๋ยวต้องไปอยู่หลังกล่องใหญ่เลย ต้องไปอยู่หลังกล่องใหญ่ อยู่หลังกล่องใหญ่อะ
ทำไมเหรอ
อยู่ชิดๆอะ มันทะลุไม่ได้ บาเลตอะ
อ๋อ
ไปอยู่หลังกล่องใหญ่เลย แม่งทะลุไม่ได้ เดี๋ยวมันก็เดินมา เดี๋ยวต้องอยู่หลังกล่องใหญ่
เกียนว่าโป
เออกล่องกู วิ่งเพื่อกล่อง อ๋อ แม่งมีการยิงแล้ว เอ้ย
หลังกล้องใหญ่
เออกูรอดแล้ว เต้นแม่งตรงนี้แหละ
อ๋อขึ้นไม่ได้
อ่า อยู่นี้ แอปยิงแม่งเลย เออ รออยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยมาละ โอ้โห หลอยกูอีก เอ่อ
เบื่อโป
จีเอ็ม
อ่ะ
จัดการแบนด้วย ขอแค่นี้นะ วันนี้ เหนื่อยแล้ว ดึกแล้วเนี่ย
เบื่อโปจริงเลย
อ่า อัดต่อ อัดต่อ เออ หากล่อง กล่อง กูต้องหากล่องอยู่แล้ว อึด
หาที่อยู่รอด
ต้องหากล่อง อ่า กูเจอกล่องส่วนตัวแล้ว นี่ เต้นเก๊ก อ่า โอ้โห ทำไมกูแหลกจังเลย
โอ้โหสั่นเลย
นี่ไง อื้อหือมึง
โป
เออ มึงไปดู เอ้ย
บุกแล้วโกบุกแล้วโกอ่ะโกอ่ะ
ไอเทิมเงินอะโปอยู่ เอ้ย โอ้ แม่งมาได้ไง อ้าว ลอยยังลอยไม่ได้เลย
อยู่หลังกล่อง โอ้โหโพกอีกแล้ว แม่งเล่นโพก
เออ
เหลือสาม
แม่งโปรหนึ่งเงิน
สี่
เลิฟเงินกูเชื่อเลย
แม่งร้องไงแม่งร้อง
โปไม่ขังกา
เอ๊ะ
โปร้องไงโปร้องไงเจอยิงไปไม่กี่ตัวก็ร้อง
มึงดังใน YouTube แน่ไอ้โป
โดนแบนแน่
ไอ้เหี้ยแม่งสอยไปแล้วหนึ่ง
ไม่ไม่ ไม่โปโปมันไม่โดนแบนหรอก
ไม่มันแบนได้มันต้องส่งคลิปไปในอีเมล
ไอโปส่วนมาก
YouTube ผมเคยทำอยู่
โอ้โหหลับเลย
เปล่า ถ้าถ้าสมมุติจะแบนก็แบนได้ต้องแบนรหัสมันอย่างเดียว
ก็รู้ไง
เออใช่ใช่ใช่
ต้องต้องแบนรหัสโปรอย่างเดียวถึงจะแบนได้
โอ้โอ้ โอ้ แม่
โป
มันมันมัน
ไม่กากอะอยู่แต่หลังอะ
เฮ้ย
มันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอกูถามจริง
เออ
เออ
แม่งไม่มีทางหรอกทาได้ทันที
โอ้ยกูอัดคลิปนานกูต้องไป
เฮ้ย
render คลิปอีกชั่วโมงกว่านะเนี่ย
เอ๊ะจะเจ็บพุงเบย
โหบุกกูเลยเหรอ เออลอยมันเอ้ยเอาสไนมาดิ
เฮ้ยดูนี่ดิ
เบนซิตใครวะ เออโปมึงกูจะวิ่งไปฟันมึง
ไล่คาโปไล่คาโป
เออโปเอ้ยไม่ใช่
เยอะ
โอ้ยโอ้ยกูจะโดนโปยิงแล้วโปอยู่เออะโปอยู่เออะยิงยิงให้หน่อย
ๆไปกันเยอะๆไปกันเยอะๆโปมันจะได้ตายตายแล้วเหรอ
เออโปตายแล้วโปตายแล้ว เออโปตายกูชนะสักที ระเบิดเอาไปวางสิระเบิดอะ
โอ้ยลืมลืมลืม วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งช้าไม่มีของ
ใครโปบ้านบึ้มมันอยู่ใต้สะพานลอยเพราะบ้านมันบึ้มไปแล้ว เออแม่งโป
ใครโปบ้านบึ้ม
ใครใครจะเอาชื่อคลิปก็ทักตัวผมไปนะ แต่ยังไม่ลงวันนี้หรอก
อยู่ไหนครับ
รอว่างๆก่อน
มันอยู่ไหนครับ
อยู่ในเกมครับ เอยาวเอยาวหรือเปล่าวะ เอยาว
ชัด
โอ้ยโอ้เว้ยต้นต้น
ฮ่าฮ่าฮ่า โปไม่อยู่
เดี๋ยวผมบุกเอง
โอ้
เดี๋ยวผมบุก
โปตายแล้ว
เอ้ยฮัลโหล
เดี๋ยวผมบุกเองครับเปล่า
อย่าอย่าอย่าลอยมานะมึง
โอ้มีกระสุนสไนด์ด้วย
กูอยากรู้จริงเลยถ้าเกิดเอาสไนบอลผสมกับโอ้เออ
โอ้ยอ้าว
เอ อ มันคงมันคงอยู่เกิด
มันอยู่ตรงไหน
ยิงมาจากในเกิดเลย แม่นไปหรือเปล่าแฟ
อุ้ย
เลย
เออ
รู้แล้วใครให้บาเลตมัน
ไอ้นุกไง
เออ
เพราะทั้งทีมแม่งมีไอ้นุกถึงมีบาลีแบบเนี้ย
กะ แม่งกะ
แบบนี้มันเจ็บจุงแบบ
โปตายยัง ตายแล้ว <laughs> ใครเจ็บดูเบอร์
โอ้ยเดี๋ยวมึงเจอโปรแกรมฟังเสียงเดินกูเดี๋ยวมึง เกิดมากูจะยิงให้พึบเลย
ไอ้ขอเปิดดิ เฮ้ยขอ เอามา ไอ้วางบีเลยดิ เอาไปเลยไปเลย
เอ้ยเอ้ยถ้าถ้าโปรอ่ะ
เอาเปิดมา
มันต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ที่เกิดอ่ะโปรมันจะยิงไม่ได้เพราะมันจะมองไม่เห็นแม่งจะมองเป็นสีฟ้า
มาวางนี่ ระเบิดอยู่นี่โอ้
ไปอยู่ด้วย
ไปอยู่ไปอยู่อย่างเงี้ยแหละมันยิงมาไม่ได้หรอก อยู่ได้ถ้าแม่งมองสีก็ได้
เออ
ห้ามอยู่ตรงกล่องใช่ไหม
ไม่ตรงนี้อยู่ตรงกล่องก็ได้แล้วแต่
เต้นดู
การจะจุงเบย แต่รักข้างเดียวเหมือนเธอ
เอาทนายมาดิ
เลย เจ็บตา
บาเลต
ว่าง
โอ้ย memory อย่าเพิ่งเต็มนะจ๊ะ
เลย
โปตายแล้วโปตายแล้ว
คือมันเจ็บจุงเบ
โอ้ออกไปไป
ย มันเจ็บจุงเบยแอบรักครั้งเดียวมันเธอ
ไอ้ร้องเพลงวะ อืมถ้าเกิดเสียงในเกมดังไปก็ต้องขออภัยนะฮะ โอ้ยแหลกจุง แหลกชิบหายเลยโอ้นั่นไง นั่นไง
โอ้ยโอ้ย
มึงคิดว่ามึงแม่นจริงเหรอ
เจ็บจุ
ไม่อยาก
โอ้
งเบย
กากอ่ะ
มึง คิดว่ามึงแจ๋วนักเหรอฮะกูถามหน่อย ใครโปร
เฮ้ยนี่ก็โป
ทีมเราปะ
เนี่ยเนี่ยไอ ไซกาเย่
ทีมเราหรือเปล่า ไหนวะคนไหน
ทีมเรา <laughs> แม่งเดินทะลุเลยเห็นเลย
ใส่ของไทยเหรอ ใส่ไกเยอร์เหรอ
ฮะ
อย่างนี้มันเจ็บจุงเบย
โอ้ยใครร้องเพลงวะกูรำคาญแล้ว
เออ
แอบรักจังเดียวเหมือนกัน แอะ
บล็อกใหม่ไปแล้ว
อุ้ยเลิกร้องเหอะ
ลงหูขึ้นเยอะเลย
เลิกร้องเหอะ
ใครวะไอ้ไหนเอ้ยมานี่มานี่ใครโปรเอามาเอาบาร์ที่กูมา กูหนับหนุนให้มึงโปรนะแต่มึงโดนแบนนะ
ไอ
มานี่มานี่โอ้โหเห็นมึงวิ่งเลย
เนี่ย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 ไอ
มานี่มานี่มานี่เอาไป
ทีสี่อ่ะ
เอามึงยิงยิงเร็วเร็ว
ทีโฟอ่ะทีโฟอ่ะ
เร็วเร็วเดี๋ยวทีมแพ้ เร็วเร็ว
ยิงยิง
เออ
เอาไป
โอ้อ้าว
ไม่ไหวไม่ไหว แสดงว่าไม่ได้โปะเอ้ยไม่ได้
โปรจริงไว้เนี่ย
ไม่ได้เปิดโปรบอก
กลัวไม่ใช่แล้ว
ทำไมเมื่อกี้เห็นไอ้เดินทะลุไปเลยอ่ะ
อ้าว ทำไมเมื่อกี้เห็นวิ่งวะ
เออ
มันโปรวิ่งไม่ใช่เหรอ
น่ะน่ะน่ะ
แต่ว่าเออ เออแม่งโปรแล้ว เออเออจัดเต็มไปเลยเร็วๆ
<laughs>
โอ้ โอ้มึงมึงเริ่มเยอะแล้ว
เอ้ยโหดโหดโหด
เยอะขึ้นเรื่อยๆเลย โอ้เช็คข้อมูล ต้องเช็คข้อมูล
ถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย
เออ โอ้แคนแบ็กดาร์กเอ้ย กูจำได้แล้วไอ้ไซคายา ที่มึงไปเล่นโกสกูเจอมึงอยู่เอาโอ้ยิงมันสิยิงมัน อ้าวเหี้ยเสี่ยวโดนเขายิง สรุปแม่งโผล่ป่าวะ
เฮ้ยเหี้ย
คล่องแล้วกูเริ่มคล่องใจแล้ว โอ้โหมาเข้ามาถึงโอ้โหวิ่งก่อนเพื่อนมึงเอาไปเลย
ของ
เร็วๆมึงรีบยิงเร็วๆ เร็วๆอ้าวมึง มึงรีบยิง ยิงยิง โอ้ย
รีบยิง
กูไปอยู่ในรถดีกว่า
ยิง
รู้สึกอยู่ในรถแม่งจะรอดกว่า
ยิง ยิงให้โดนด้วย ให้โดนให้โดน
เอออยู่ในรถแล้วกู โอ้ถ้ามึงโดนยิงตายนะกูจะ เออเออเร็วๆ โอ้
ทำไม
อ้าว
โอ้
โดนโดนแล้วไอ้ออก
น่าเดทเลย
โอ้
ป๋าป๋า
เอ
ป๋า
อ แล้วมึง โปมึงพอมึงพอมึงเล่นมึง
โปแม่งไม่ยอมบุกเลยแม่งกะ
กูกูเล่นเองกูยังโหดกว่ามึงเลย นี่นี่
เพื่อ
บอกแล้วกูยังโหดกว่ามึง แหมโปเล่นอะไรวะโป
อะไรอะไรอะไรอะแค่เอาระเบิดไป ฉันเอาระเบิดไป หลับเลย เอาแล้วเอาแล้วโปโปขึ้นแล้วโปโป
โปมาโปมามึงเจอมึงเจอพกกูอะ
โป เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาให้
เออโปอยู่ไหน เอ้ยกูบอกระเบิดไปวางสิ เออควาย
เนี่ย โปตายแล้ว
เจอกูทะลุไปมึง งาต่อมางานนี้มีต่อ
โหสิบหกตายสิบหกแล้วอะอนาถสกอร์
แล้วมึงดูสกอร์กูสิครับ
สิบเอ็ดตายสิบหก เอาไม่เล็งโปก่อนเลยอะ
อยากให้กูยิงโปบ้างนะ โอ้ย
เทนมี่อะเทนมี่อะ
เลงใครวะ
เทนมี่มันเล็งอยู่อะมันเล็งอยู่อะ
อย่าเลงกูนะมึง
เฮ้ยมันยิงไม่ได้นี่หว่า
เออกูอยู่เกินเนี่ยแหละ
เฮ้ย ตรงตรงไอ้ที่เทนมี่มัน
โอ้
เล่นอยู่มันยิงไม่โดน มันยิงไม่ได้ตรงนั้น
ไอ โปรทีมเรามึงก็อย่าไก่ให้มากสิครั้งครั้งสุดท้ายนะมึงเล่นดีๆนะ เล่นเป็นไก่ในเซิร์ฟเลยมึง โอ้โหสไนห่าแล้วค่าตั้งหกสิบเอ็ดตาย โอ้ ยแต่ละตัว อือหือ
เฮ้ย
อือหือ ขยันตายกันจริงๆเลยนะมึง แซดแซด
เอาดีๆ
แซดอะไรมึงอะไรมึง
ดี
โอ้
เอา
โอ้เอ้ยโปมึงก็ โอ้
ผมไม่ได้ปอก
โอ้ยาโป
ส่วนโปรแค่วิ่ง
ใครจะเอาชื่อคลิปกระซิบกูไปนะ
พวกเล่นโปรแม่งเด็กนะฮะ ถ่ายคลิปเลย โหหกสิบสามตายสิบแม่งจะเวอร์ไปแล้วแบบเนี้ย
เอ่อขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ